ของขวัญเขาก็คือ หลายบ่ค่ะหลายบ่หลายบ่ ให้เพื่อที่ เพื่อที่จะ อืม ให้เขา ค่ะ ค่ะมื้อนี้เพชรกสิพาเพื่อนๆมาห่อของขวัญค่ะ เป็นของของขวัญชิ้นสุดท้ายแล้วเนาะค่ะเนาะ เป็นของขวัญสำหรับ แฟนเพชรและก็ลูกๆค่ะ เอ่ออ๋อมือเลย นี่คืออะไรคะ นี่เบอร์ใด นี่ของลูกสาวเนาะค่ะ นี่คือของลูกสาว เอาใส่จังไดล่ะนี่คะ ใช่ใส่แบบนี้หรือเปล่า อ้าวบ่ฮู้ มันคือรถผู้ใดมาแกะ แกะได้ไง บ่คะ อ๋อมีตัวนี้แถมมานำแหม มีคนมาแกะได้นี่ ผู้ใดจังให้มาแกะของข่อยล่ะคะ เราก็ใส่เข้าไปในกล่องค่ะ อุ้ย คิดว่าน่าจะใส่สิโอ้ ใส่บ่ได้ เขาจะใส่จั่งใดนี่คะ เบิ่งวิธีการใส่ของเขาก่อน อ๋อ เขาก็ใส่เข้าไปจั่งซี้ ใส่เข้าไปอย่างนี้เลยนะคะ มันคือน้อยกว่า เอ้ย ยากขนาดเลย เอา กลายเป็นบ่งามแล้วบัดนี้ บ่เป็นหยังดอก นี่ของลูกสาว นี่ของสามีค่ะ สามีนี่เบอร์ใดคะ นี่สามีเฟซ ของขวัญเขาก็คือ หลายบ่คะหลายบ่คะหลายบ่หลายบ่ ให้เพื่อที่ เพื่อที่จะ อืม ให้เขาไปซื้อของเองค่ะ ว่าอยากได้หยัง เพราะว่าช่วง หลังคริสต์มาสเนาะค่ะเนาะ ของก็จะลดราคา ดังนั้น ให้เป็นสิ่งนี้ดีกว่า ห่อจั่งใดล่ะค่ะ ออกบ่ได้ ห่อแบบนี้ดีกว่า จะใช้วิจารณญาณในการตัด ง่ายๆค่ะง่ายๆในการเลือกหาของขวัญ ไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ ใส่นี่ไปแล้วนะคะ เพชรก็มี ชิ้นอื่นๆอยู่ค่ะแต่ว่าชิ้นนี้จะเปิดกันในครอบครัวนะคะ ชิ้นอื่นๆก็ไปเปิดอยู่ ไปเปิดที่บ้านแม่สามี ตัวนี้สิเปิดตอนเช้าเพราะกะว่ามื้ออื่นเช้าสิได้ใช้เลยเนาะค่ะ ไว้กะ เปิดตอนเช้าและพรุ่งนี้เช้าก็ได้ใช้เลย เรียบร้อยเบ้ย บ่ผ่านบ่ผ่าน ก็ขยับมาอีกค่ะ ขยับมาที่ตรงกลาง เทป เทปหมดแล้วเราก็เปลี่ยนเป็นเทปใหญ่ไปเลย ห่อพิถีพิถันนิดนึงค่ะ <laughs> ขนาดว่าเพิ่นว่าห่อพิถีพิถันเลยนะมื้อนี้ลบสี่โอ้ยหนาวคักค่ะ กว่าจะกลับมาบ้านได้เนาะค่ะ หนาวอีหลี เพชรได้มาห่อข้างบนนี่เพราะว่าสามีไปย่างออกกำลังกายกับหมู่ค่ะ เพราะที่ข้างบนนี้ก็เลยว่างสำหรับเพชร จังใดล่ะนี่คะ จังสิบ่ เอาอย่างนี้ดีกว่า พับลงไปจังซี่กระดันขึ้นไป แล้วตั้งนี่ก็ เอียงไปอย่างนี้ พับเข้าไป เฮ้ยขาดเลยของไม่ดี หรือว่าพับบ่เป็น โน่น สวยสวยอยู่นะ สวยคนเดียวนี่แหละค่ะ แล้วจากนั้นมาเราจะค่อยมาจัดการฟังทางนี้ค่ะ มันยาวไปมันก็พับยากแทนที่สิตัดค่ะ ตัดไป ถ้าแม่นญาติเขาบ่นิยมให้เงินกันเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าในครอบครัวนี่บ่เป็นหยัง ของขวัญค่ะ อ่า สามีเพิ่งเอาไปไว้เรือนย่า เพราะว่าเราสิไปแกะของขวัญกับย่าอยู่ อยู่บ้าน บ้านย่ามื้ออื่นค่ะ ทีนี้เราก็ใส่นี่เนาะค่ะ แล้วก็เขียนไปเลย ปากกาแลนเซอร์ของเมืองไทย แลนเซอร์ ไปเกิดทันแลนเซอร์บ่คะ เกิดทันไหม ก็สิเขียนสำหรับทิล เฟดริก เฟดริก ฟ้า ผัด เรียบร้อย ทีนี้มาถึงคิวลูกสาวค่ะ นับก่อนว่าของเปิ้นเท่าใด แต่ละคนให้บ่เท่ากันเนาะค่ะ นี่ของลูกสาว ลูกชายนี่ซื้อรองเท้า รองเท้าฟุตบอลมือสองให้เรียบร้อยค่ะ ซื้อให้เรียบร้อย โอ้ ฟ้าวกับบัดนั้นเด้ค่ะ ย้านเขาเจ้ากลับมาก่อน เดี๋ยวเขาสิไล่ที่ แล้วก็ตัด ตัดออกเพื่อจะง่ายต่อการพับเนาะค่ะ ตัดไปเลย อืม บ่แม่นตัดถูกอันนั้นบ่คะ มันจะเป็นบ่ค่อยงามปานใด เพราะว่ากล่องมันหลุดเนาะค่ะ แก้ตัว <laughs> ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ มื้อนั้นลูกสาวนั่งห่อของขวัญอยู่เมิดมื้อค่ะ เพราะว่าห่อให้ญาติ ปานนั้นก็นั่งเฮ็ดของขวัญบ่ทันแล้วอยู่ เฮ็ดให้ ให้ญาติ แล้วก็ใส่มาตรงนี้ มีการเขียนทิวลิงลิงฟ้าลิงลิงด้วย ทิวเลี่ยมฟ้าลิงลิง อ๋อ แม่น เป็น เป็นของน้องตัว ตรงนี้ก็สิเขียนทิวลิงลิง ฟ้า มัมมะ เดาเองเด้อค่ะ ต่อไปก็วิลเลียม นี่คือของขวัญวิลเลียมค่ะ วิลเลียมเปิดออกมาก็สิฮ้องว้ายว้าย จะเอาไปเสื่องไว้ใส่ในใส่ เสื่องไว้ในนี้ เพื่อที่จะค่อยให้เขาแกะ ใส่เข้าไป บ่เห็นแม่นบ่ <coughs> บ่อยากห่อหลาย ก็คือ นี่ของลูกสาว กระดาษก็ไม่พอแล้วนะคะ อืม ความรักเราก็ ร้องไปนำ ห่อไปด้วย ร้องไปด้วย ห่อนี่คือห่อยากแท้ค่ะ อืม โอ้ย เรียบร้อยชิ้นที่สอง ชิ้นที่สามโอ้ยบ่แม่นชิ้นที่สี่บาดนี้ ชิ้นที่สี่ โอ้ นี่คือการปิดฉากในการห่อของขวัญเลย บ่ได้ห่ออีกแล้วบาดคิดว่าน่าจะหมดแล้ว อืม เสื้อนี่สิห่อยากนิดนึงเนาะค่ะ โอ้ ตัดถือเสื้อนี่ อยากจะห่อกากากได้นี่ ลองกากาก พอพอเฮ็ดจะเสร็จแล้ว เรียบร้อย ไปใส่ละคะ โอ้ดีใจค่ะสิแล้วแล้ว อย่าหัวขวนข่อยเด้อ วิธีการห่อของขวัญข่อย คิดฮอดเซ็นทรัลเด้ เซ็นทรัลหอพนักงานหอปุ๊บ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  เรียบร้อยตัว ที่นี่ก็เขียนค่ะ ตรงนี้เฮาบ่ถิ่มค่ะเฮาก็ใส่ต่อเลยค่ะ ก็เขียนคำว่ามัมมา มัมมา เรียบร้อย เหลืออีกอันหนึ่งค่ะ เรียบร้อย จบข่าว เป็นจังไดค่ะ การห่อของขวัญของเพชรอุ้ยหนึ่งสองสามสี่ใส่เวลาโดนขนาดค่ะ นี่แหละค่ะ บรรยากาศคริสต์มาสกะสิจบสิ้นไปเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ กะสิฉลองกันมื้ออื่นค่ะ เบิงเบิง ฉลองกันมื้ออื่น ส่วนตัวนี้กะ ของขวัญของของของแฟนของปูค่ะ แฟนของปูตัวนี้ก็ของขวัญผู้ใดนี่ บ่ฮู้ของไผนะคะ บ่ทันเห็นมีชื่อ ตัวนี้ด้วย โอเคค่ะ คลิปนี้เพชรก็ขอ คลิปนี้เพชรขอฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อเจอกันคลิปหน้าบ่เบิ่งคลิปหน้าคลิปหน้าเพชรสิพาไปเบิ่ง บรรยากาศคริสต์มาสจั่งใดหรือว่าพาไปเฮ็ดอิหยังมาลุ้นกันต่อไปค่ะ ค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ